โอ้หั่นได้เสมอเลยนะสวยจริงๆ เป็นร้าน สะอาดมากนะเขาทำสะอาดสะอ้านมาก โอ้ดูหยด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  นุ่มมาก3 ชิ้นนะไม่ใช่3ตัว
เอาคำใหญ่จังเลยอ่ะ
ขอสักหน่อยแล้วกัน
ใครดูคนจะจามนะคะ
<laughs> กินอะไรก็แพ้ทุกทีนะแต่ว่าก็อยากกิน ราดลงไปครับตัวอยู่
นี่คือโซ
เกลือเนี่ยนะ
ห้ามจามห้ามจาม
สวัสดีผู้ติดตามรับชมสำนักอุ๋ยกินกระเที่ยวนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาดสดธนบุรีนะตอนนี้อยู่ที่ร้าน ออเดอร์ซีฟู้ดนะครับนะร้านนี้จะมีแซลมอนนะแซลมอนที่ ให้เราเลือกได้เยอะมากนะ ดูน้องๆนะแต่ผมขออนุญาตซูมเข้าไปให้เห็นชัดๆเลยว่า ให้เรามีหลายราคาให้เราเลือกนะครับเราบอกพนักงานได้ว่าจะเอาแบบไหน นะครับ น้องก็หา ซอยนะ หั่นเป็นชิ้นๆได้สวยงามมากเลย เอาไซส์นี้ใช่ไหม คุณแม่ บอกได้ว่าครับว่าจะเอาแบบไหนนะ นี่แบบจัดเรียงมีหลายราคาให้เลือกนะครับ365 บาทครับ มี390 330อะไรประมาณนี้เยอะแยะมากมายให้เราเลือกได้เลย นะครับ แล้วแต่เราชอบไซส์ไหนขนาดไหนนะ บอกน้องเขาได้ ฝั่งนู้นก็มีนะตรงนั้นเราจะเลือกเลยว่าจะเอาแบบไหน ถ้ามีกุ้งดองนั่นนะ90 บาทนะ นะครับก็เลือกดูเลือกชมเลือกหาเลือกซื้อกันได้นะครับว่า ต้องการแบบไหน นะแล้วก็บอกน้อง พนักงานครับ นะครับ แต่ร้านนี้คนเยอะมากนะครับผม ไซส์นี้นะโอเค
390 390 บาท
ได้ โอเคครับครับ ขออนุญาตถ่ายบรรยากาศ เอาแบบไหนซอยได้ไหม หั่นแบบนั้นเลยนะ อ๋อก็จะมีฟรีโชยุ2ซองนะวาซาบิ2ซองแล้วก็ซีฟู้ด1ถ้วย ป้ายติดไว้
200 ด้วย
ทำดีมากเลยนะครับมีใส่ทิชชู่นะ ขออนุญาต โอ้สวย <laughs> โอ้หั่นได้เสมอเลยนะ เข้ากันไปเลยชำนาญการมาก แต่มันทำทุกวันนะ เอามารับฝั่งนี้นะ ใช่ไหม นี่ครับก็จะมี โชยุ2ซองฟรีนะครับแล้วก็วาซาบิ2ซองแล้วก็ซีฟู้ด1ถ้วยให้ จะมีหลายราคามากเลย นะครับมีหลายราคาให้เลือกมากนะ ข้างหลังร้านก็ผัก มีหลายอย่างเหมือนกัน ใช่ เป็นแซลมอน แอตแลนติก Norwegian <laughs> อ่านออกหรือเปล่าอ่านถูกหรือเปล่า Norwegian นะครับ ของเรารับเป็นราคา390 บาทนะ งามมากโอ้ยสวยงามมาก ร้านนี้ทำแบบ ให้สะอาดมากนะครับแบบไม่ต้องกังวลเรื่องความสะอาดเลยนะครับ เขาก็จะมีการเช็ดการอะไรตลอดเวลา
มีน้ำจิ้มกระปุกไหมนะซื้อน้ำจิ้มเพิ่มไหมนะ 40 บาท
โอเคครับก็เพื่อนๆนะครับ ได้แล้วแซลมอนเราเดี๋ยวไปหาที่รับประทานกัน ลองชิมดู แซลมอนโอ้สีสวยอ่ะ สีสวยมาก จิ้มซีฟู้ดนะ โอ้เป็นไง นุ่มเลยนะ บอกเป็นแซลมอนมาจากอะไรแอตแลนติก Norwegian นะ <laughs> อ่านถูกเปล่าดูโอ้โหดูสีสวยมากเพื่อน โอ้โห นี่ถูกใจหลายเนาะ ชอบเลย <laughs> มา เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองชิมแซลมอน จากแอตแลนติก นะครับ Norwegian เลยเขาเนี่ย สีสวยมากนะ ลองจิ้มแล้วจิ้มแบบซีฟู้ดกันแล้วกัน
สีจากกล้องส้มมากเลย
สีสวยจริงๆ เป็นร้าน สะอาดมากนะเขาทำสะอาดสะอ้านมาก
อืม
โอ้ดูหยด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  นุ่มมาก น้ำจิ้มกับซีฟู้ดเขานะเข้ามาก ดีดีดี
ซื้อน้ำจิ้มเพิ่มอีกนะ กลัวไม่พออีก
แล้วเดี๋ยวขอจิ้มใส่
มันใส่อะไรอ่ะ
วาซาบิหน่อย
กินวาซาบิไม่ได้อ่ะ มันจะวินวิน
ก็ไม่มีถ้วยเนาะ ไม่เป็นไร เราจิ้ม
เขาให้ไปกินที่บ้านเนี่ยเพราะ
ขอแบบ สัก2 ตัว 3 ตัวได้ไหมทีเดียว
สามชิ้น
ขอ3 ชิ้นได้ไหม3 ตัว
เอาคำใหญ่จังเลยอ่ะ
ขอสักหน่อยแล้วกัน
ใครดูคนจะจามนะคะ
<laughs> กินอะไรก็แพ้ทุกทีนะแต่ว่าก็อยากกิน ราดลงไปครับตัวอยู่
นี่คือโซน
เพื่อนนี่นะ นะ อืม <laughs>
แซ่บปะ
อืม
ห้ามจามห้ามจาม
แรงมาก โอ้
ร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้เลย เออ
โอ้
เอาจิ้มซีฟู้ดมันจะได้หาย
กิน นุ่มดีนะ
อืม
ถูกใจเลยครับ มาแบบไม่ผิดหวังแน่นอนนะคำหนึ่งครับสุดท้ายนะครับเพื่อน อร่อยมาก <laughs> โอเคครับก็ เดี๋ยวขออนุญาต นั่งกินนั่งรับประทานก่อนนะครับก็ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะตลาดสดธนบุรีนะครับก็สามารถแวะมาหาซื้อได้นะครับอยู่โซนตลาดสด โซนซีฟู้ดก็จะมีพวกกุ้งหอยปูปลาเยอะแยะมากมายนะแต่ว่าแซลมอนที่นี่อร่อยจริงๆนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
ร้านก็อยู่
นี่ร้านแบบนี้นะ แซลมอน นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจให้คณะอุ๋ยกินเที่ยวนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ